iPad Gen 9 เครื่องนี้นะครับ มาอาการเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้าตัวนี้ทางร้านซ่อมเสร็จให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแก้ไขกันครับ
ขั้นตอนแรกเราก็มาตรวจเช็คเมมบอร์ดครับ โดยการใช้มิเตอร์วัดย่านไดโอดในลายไฟต่างๆ เพื่อตรวจเช็คว่าเป็นลายไหนที่เสียหาย ตอนนี้เราก็ตรวจเช็คเจอแล้วครับว่าเป็นลาย VDD main ที่เสียหาย จากนั้นเราก็ทำการแก้ไขเอาตัวอุปกรณ์ที่เสียหายออกแล้วก็นำตัวอุปกรณ์ใหม่เข้ามาใส่ ลายไฟ VDD main เป็นลายไฟสำคัญของเมมบอร์ด ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนลายไฟ VDD main จะเป็นลายไฟหลักที่เลี้ยง IC ต่างๆ ตอนนี้เราก็ทำการซับตะกั่วเพื่อเคลียร์พื้นผิวเพื่อวางอุปกรณ์ตัวใหม่ให้ง่ายขึ้น จากนั้นทำความสะอาดเพื่อป้องกันเศษตะกั่วหรือเศษตะกอนต่างๆ ไปโดนอุปกรณ์ตัวอื่นทำให้ตัวอุปกรณ์นั้นเสียหาย แล้วเราก็เติมตะกั่วใหม่เข้าไปเพื่อเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างตัวอุปกรณ์ใหม่กับเมมบอร์ด ตัวอุปกรณ์ใหม่นั้นเราก็นำมาจากบอร์ดอะไหล่ต่างๆ ที่เรามีอยู่นะครับ พอเราวางตัวอุปกรณ์ตัวใหม่เสร็จ เราก็มาวัดค่าไดโอดที่จุดเดิม ตอนนี้เราจะสังเกตได้ว่ามีค่าไดโอดมาแสดงว่าลายที่เราแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นเราก็ประกอบเครื่องและ test การใช้งาน สนใจงานซ่อม MacUp Studio Phitsanulok 0945151919 แล้วเจอกันครับ